สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลัง รีวิวนะครับ กล้องเว็บแคมขั้นเทพนะครับ ในราคาที่คุณธรรมนำชีวิตนะครับ 2K ได้ 30 frame rate ตอนนี้ปรับเป็น 2K อยู่ 30 frame rate ผมปิดไฟที่ตัวเว็บแคมอยู่ มันสามารถปรับไฟได้ 5 ระดับ 5 ระดับ ถ้าจำไม่ผิด 5 ระดับนั่นแหละ ระดับที่ 1 เปิดไฟมา 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 ระดับ แล้วก็ 5 ระดับ 5 ระดับ โอเคไหมโอ้จ้าเลย มันช่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> ถ้าผมปิดเลยอาจจะปิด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 อาจจะส่งประมาณนี้ไฟมันจะสะท้อนขึ้นหน้าเข้ามาจากจอ มอนิเตอร์นะครับ ส่วนเสียงผมก็ EQ กับ plug-in ของผมที่ผมมีอยู่เพิ่ม output ให้ดังขึ้น แล้วก็เพิ่มย่าน low ที่เยอะขึ้นนิดนึง เดิมทีกล้องเว็บแคมมันก็จะได้ sound ที่มันกรอบๆหน่อยใช่ไหมโอเค ผมว่าผมน่าจะเปิดไฟ1 2 3 ระดับกำลังดีใช่ไหมได้ไหม แต่สำคัญคือมันโฟกัสเร็วมาก สมมุติว่าผมขายของอะไรเงี้ยชึบ ดูสิ โอ้บ้าไปแล้วชัดกว่ามือถือผมรุ่นเก่าอีก อะไรก็ได้ลองดูปุ๊บนี่ดูดิไหมมัน ชัดมาก มันชัดมากเลย บังไม่ติด <laughs> ดูดิ โอ้โห และประเด็นคือ นี่คือห่างประมาณ1 คืบนะครับผมลืมบอกไปรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า HIKVISION UL04 ครับผมมาใกล้ๆเลยเห็นไหม เห็นสิวเซียนผมไหม เห็นหนวดผมไหม ชัดไหม ชัดมาก <laughs> ชัดมากมาก บ้าไปแล้วชัดมากชัดมากไปเลย โอเคไหม จะเอาไปใช้ สตรีมมิ่งที่โบสถ์ด้วย ถือว่าดีเลย ขอบคุณผู้ใหญ่จริงๆครับผม <laughs> โอเค เสียงจากกล้องเว็บแคมนะครับ EQ นิดๆหน่อยๆ รูปก็จะก้องๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ